น้องเดียวมาหาแม่แล้ว คนเก่ง น้องเดียว น้องเดียวจ๋า น้องเดียว น้องเดียว น้องเดียวมาหาแม่แล้ว น้องเดียว น้องเดียวอยู่ไหนคะ น้องเดียว น้องเดียวจ๋า น้องเดียวอยู่ไหนลูก น้องเดียว น้องเดียว มาเร็ว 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 น้องเดียวมา น้องเดียวมาเร็ว น้องเดียวมา น้องเดียว มาหาแม่เร็วมา น้องเดียวมา น้องเดียวเดินมาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวพี่มีตังจะมากัดนะ เร็ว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  มาหาแม่เร็ว หลบแล้วได้ยินเสียงพี่มีตัง พี่มีตังก็ร้อง เอาลงไม่ได้ ลงแล้วก็จะมากัดน้อง มาวิ่งไล่น้อง ขังไว้ในบ้านเนี่ย เนี่ยดูสิร้องใหญ่เลย น้องเดียว น้องเดียวมาหาแม่เร็ว กลัวพี่เขาแอบเลยเนี่ย น้องเดียวอยู่ไหนคะ น้องเดียวมาเร็ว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  เดี๋ยวหาแม่เร็วเร็ว พี่มีตังอยู่ข้างบนลูก พี่มีตังไม่ได้ลงมาหรอกลูกมา เร็วหาแม่เร็ว มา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 หาแม่เร็ว คนเก่งมา อ่ะเดินมาเดินมาน้องเดียว มาเร็วมาเร็วมาเร็วน้องเดียว น้องเดียวคนเก่งของแม่มาเร็วมาเร็ว มาหาแม่เร็วมามา เร็วมาหาแม่เร็วเร็ว พี่มีตังอยู่ข้างบนเขาไม่ได้ลงมาหรอกลูก มาหาแม่เร็วมา เขาร้องอยู่ข้างบนเขาลงไม่ได้ลูก มาหาแม่เร็วมา ไม่ต้องกลัวค่ะ น้องเดียวจ๋า ไม่ต้องแอบลูก มาเร็ว มาหาแม่มา มาเดินมาหาแม่เร็ว น้องเดียว น้องเดียวมาหาแม่เร็วเร็วเร็วมา เดินมาลูกมาเร็ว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  คนเก่ง คนเก่งมาเร็ว น้องเดียวคนเก่งมาลูกมา มาหาแม่เร็ว มา มาเร็วเร็ว เดี๋ยวแม่พาไปนอนนะ น้องเดียวจ๋า มาเร็วเร็ว เดินมา เดินมา เร็วเร็ว พี่มีตังจะลงมาแล้ว เร็วเร็ว มาเร็วหาแม่เร็ว มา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  คนเก่ง คนเก่ง มาเร็ว มาเร็ว เก่งมากลูกมา เออ พี่มีตังจะมาแล้ว เร็วเร็วลูกมา มาหาแม่เร็วมา หาแม่เร็ว คนเก่ง มาหาแม่เร็วเร็วเร็ว คนเก่ง มาหาแม่นี่มา เร็ว ไม่ต้องกลัว พี่มีตังอยู่ข้างบนลูก มาเร็ว มาหาแม่เร็วมา คนเก่งมา เออ คนเก่งมาหาแม่แล้วเหรอลูกมา เออ มาลูกมา มาเร็วมา เดินมา เดินมาอีก เดินมาอีกมา เดินมาอีกลูก มาหาแม่ใกล้ๆเร็ว อ่ะน้องเดินมา น้องเดินมา เออ เก่งมากเลย น้องเดียว นี่พี่มีตังก็ร้องใหญ่เลย น้องเดียวจ๋า น้องเดียวตาเดียว แต่ตอนนี้ตาน้องหายแล้วนะคะ ก็เลย ตอนแรกน้องตาเจ็บ ตาบอดไปข้างหนึ่ง แต่ตอนนี้ตาน้องดีแล้ว น้องหายแล้ว เอาน้องมาดูแล <laughs> เรียกชื่อว่าน้องเดียว ใช่ไหมลูก น้องเดียวเนาะ คนเดียวเก่งเนาะ เดินกินคนเดียว หากินคนเดียว <laughs> ได้ชื่อนี้พอดีเลยเนาะ แม่เขาไม่เอาแล้ว น้องก็ไม่ไปหาแม่แล้วนะลูกเนาะ น้องเดียวจ๋ามาหาแม่มา พี่มีตังร้องใหญ่เลย พี่มีตังร้องใหญ่เลย น้องเขาก็เก่งเลยนะคะเนี่ย เขาเดินหากินเอง เขาก็ไปคนเดียวของเขาได้ เก่งแล้ว ตาหายแล้ว นี่ตามองเห็นทั้งสองข้างแล้ว ไม่ใช่ตาเดียวแล้วนะ น้องมีสองตาแล้ว แต่น้องชื่อน้องเดียว ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ น้องชื่อน้องเดียวใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ <laughs> ไปแล้ว น้องเดียว น้องเดียวคนเก่ง คนเก่งของแม่ เก่งมากเลย เก่งเก่ง อ่ะดูสิเนี่ย ตรงนี้มีอะไรให้กินไหมคะ แม่กำลังสับปุ๋ยคอกนะคะ เนี่ยเขาเป็นก้อนๆ จะผสมดิน ดูสิ มีแมลงเหรอลูกอ่ะ